สวัสดีค่ะ สวัสดีญาติโยมท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้เป็นวันที่มีอากาศหนาวมากๆเลยค่ะ แบบว่าเมื่อคืนฝนตก ฝนตกหนักมาก แล้วก็ตื่นมาตอนเช้า อากาศก็เย็นมากเลยนะคะ แต่ว่าต้นไม้ก็สดชื่นดี ก่อนหน้านี้ สองสามวันนะคะ ก็ร้อนมากเลย หนาวเหมือนบรรยากาศเมืองนอกเลยนะคะ รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัด ต้นไม้ใบหญ้า ดอกไม้สวยมากๆเลย เวลาเช้าๆนะคะ แม่ชีก็ชอบที่จะเดินออกมาดูดอกไม้หลังจากที่ว่าง แล้วก็เสร็จจากภารกิจทุกอย่างแล้วนะคะ ก็จะมาเดินชมดอกไม้ในสวนนะคะ ที่ปลูกไว้ นี่เป็นต้นมะเขือเทศนะคะ เกิดมาแซมกับกล้วยไม้ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู ต้นมะเขือนี้เป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ ลูกกำลังโตเลย กำลังออกลูก ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่า ซื้อดอกกุหลาบมานะคะ ยังไม่ได้ปลูกเลย ยังไม่ได้เอาลงดินเลยนะคะ ยังอยู่ในถุง อันที่ปลูกก็ปลูกแล้ว แต่บางอันก็ยังไม่ได้ปลูก แม่ชีชอบดอกกุหลาบแล้วก็กล้วยไม้นะคะ แล้วก็พวกดอกไม้ที่มีสีสันสวยงาม โดย โดยเฉพาะกุหลาบกับกล้วยไม้นะคะ ชอบปลูกชอบมากเลย อย่างดอกไม้อย่างอื่นก็ชอบนะคะ พวกไอ้ชวนชม อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับ พวกผักอะไรที่เป็นต้นไม้สีเขียวชอบหมดเลยค่ะ มันเวลาเห็นแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันสดชื่นสบายตาดี ตรงนี้จะเป็นสวนหน้ากุฏิของแม่ชีนะคะ ตอนนี้แม่ชียังไม่ได้รับประทานอาหารเช้าเลยนะคะ ก็ทำอาหารเสร็จก็ไปถวายภัตตาหารเช้ามานะคะ ก็เอาอาหารมาแล้ว แต่ว่าวางไว้ก่อน มาชมสวนก่อน ยังไม่หิวนะคะ ก็เลยมาดูดอกไม้ก่อนเมื่อวานน้องอ๋อมแอมมานะคะ นานมากแล้วที่ไม่ได้เจอกันนะคะ เห็นหลานมาก็ดีใจ มีความสุขสดชื่นนะคะ แม่ชีใหญ่ก็มีความสุขนะคะ ก็พอเดินได้บ้าง เล็กน้อยนะคะ แต่บางครั้งเราก็ต้องพยุงอยู่นะคะ วันนี้เป็นวันที่มีอากาศดีมากๆเลย แต่ว่าสำหรับแม่แม่บอกว่าหนาว หนาวมากเลยอะค่ะ ตอนนี้แม่ชีกำลังทำสวนอยู่นะคะ กำลังจะทำสวนหย่อมหน้ากุฏินะคะ เหลือแต่จะไปซื้อหินคุกสักคิวสองคิวมาลง หน้ากุฏินะคะ ยัง ไม่มีรถไปบรรทุกหินนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อน้อยเขาก็ไม่มาส่ง ก็ไม่รู้ว่าทางบ้านท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าอากาศเป็นอย่างไรนะคะ หนาวหรือเปล่า ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมญาติโยมคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาโยมพี่โยมน้องโยมเพื่อนทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ชีจะเอาแม่ไปเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวก่อนนะคะ แล้วก็จะได้มารับประทานอาหารเช้ากันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ